สวัสดีครับผมอาจารย์ป๊อปจากเพจ popkusa สอน 3D นะครับก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะพูดเรื่องของ ZBrush 2021.6 นะครับซึ่งเป็น ZBrush ที่อัปเดตมาเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพูดอยู่ 2 ฟังก์ชันนะครับที่ถือว่าว้าวมากๆเลยสำหรับ ZBrush นะครับส่วนฟังก์ชันอื่นๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับซึ่งมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้เอามาพูดถึงแต่ฟังก์ชันที่ผมพูดถึงนะครับในวันนี้จะเหมาะกับสายที่ทำ blocking มาคือการเอาลูกบอลมาต่อกันให้กลายเป็นรูปทรงเนี่ยนะครับซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนการทำงานหรือวิธีการทำงานใน ZBrush สมัยใหม่ไปเลยก็ได้นะครับซึ่งการ blocking เนี่ยนะครับ artist ใหม่ๆหลายๆคนก็เริ่มใช้แล้วแล้วมันใช้ได้ดีด้วยโอเคครับโดย brush ตัวใหม่ของตัว ZBrush ที่เพิ่มเข้ามานะครับคือ brush ตัวนี้นะครับก็คือการกด Ctrl แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็กด มี brush ที่เกี่ยวกับ Mesh นะครับอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ที่จะใช้ก่อนเลยก็คือ Mesh Balloon นะครับจะเป็นเหมือนการ blocking ลูกบอลเข้าไปผสมผสมกันเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายผมจะเพิ่มเรื่อง Mesh Project ให้ด้วยนะครับ Mesh Balloon ใช้งานง่ายมากเลยก็คือเรามีลูกบอลอยู่ 1 ลูกเนี่ยนะครับแล้วเราก็แค่กด Ctrl แล้วระบายมันออกมาอย่างนี้ก็จะได้เป็นลูกบอลขึ้นมาแล้วนะครับง่ายๆเลยนะครับทีนี้การเตรียม scene สำหรับการใช้ Mesh Balloon เนี่ยที่ work มากๆเลยก็คือการที่เอารูปเข้ามาเทียบไว้ด้านหลังโดยรูปเอามาเทียบแบบนี้นะครับเราสามารถไปที่เมนู draw แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีเมนูที่ชื่อว่า front back ก็คือเป็นการเอารูปเนี่ยเข้ามาใส่ใน grid ก็สามารถ import รูปฮิปโปตัวเนี้ยนะครับหรือไปหาภาพด้านข้างหรือด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมาเทียบได้หมดเลยนะครับมันก็จะมาเข้าด้านหน้าด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ว่าใครถนัดแต่วันนี้ผมเอาแค่แกน Z แกนเดียวก็คือเปิดแค่ floor แกน Z นะครับตรงนี้ผมเปิดแค่ floor แกน Z แบบนี้ไว้นะครับมันจะมีตัวหนังสือเล็กๆอยู่นะครับเปิดแค่แกน Z พอทีนี้ส่วนของการ Mirror and Weld เนี่ยนะครับถ้าใน interface ที่ผมมาออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะปิดแกน x ไปแล้วก็เปิดแค่แกน z เหมือนกันก็คือหน้าหลังเราต้องการให้หน้าหลังมันเหมือนกันนะครับ x y ก็ปิดไปเปิดแค่หน้าหลังเหมือนกันแกน z แบบนี้ก่อนที่เราจะไปทำงานกับ scene นี้นะครับผมให้ดูก่อนว่าผมจะปรับตัวแกนตอนนี้มันเป็น symmetry แกน z นะครับก็คือหน้าหลังทำพร้อมกันนะครับแต่ปกติเนี่ยมันจะเป็นแกน x ก็คือเราอยู่ด้านหน้าเนี่ยซ้ายขวาจะทำพร้อมกันเพราะฉะนั้นเราไปที่เมนู transform ก่อนนะครับแล้วก็เปิด activate symmetry ก็คือทำงาน 2 ฝั่งนะครับเสร็จแล้วเนี่ย x ปิด x นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น z แทนนะครับ m ก็อยู่อย่างนี้ได้เลยเราก็ได้เซน scene ที่ทำงาน 2 ฝั่งหน้าหลังพร้อมกันแบบนี้แล้วนะครับโอเคทีนี้เวลาวาดเราก็ snap มุมกล้องด้านหน้าไว้นะครับแล้วก็ไม่ต้องเปิด perspective นะครับเวลาวาดก็กด Ctrl นะครับไปอยู่ที่แถวๆบริเวณตรงกลางๆหน่อยแล้วก็ค่อยวาดออกมาแบบนี้ความใหญ่ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ intensity ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรากด Ctrl เนี่ยถ้าเราปรับเล็กปรับน้อยเนี่ยออกมาปุ๊บมันจะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องกด Ctrl ค้างไว้เพื่อให้เป็น brush Mesh Balloon นะครับแล้วก็ปรับ intensity เนี่ยเป็น 50 ก็ได้นะครับหรือแล้วแต่ตัวงานของเราว่ามันกลมมากกลมน้อยแค่ไหนแล้วก็วาด masking อย่างนี้มาเลยครับ เอาแค่นี้ก่อน นี่ครับ เราก็ได้ลูกบอลลูกนี้แล้วเห็นไหมฮะแล้วถ้าใครอยากจะ redynamize คุณก็สามารถกด Ctrl ลากครอบที่ว่าง เพื่อ redynamize เป็นลูกเดียวกันแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะให้มันเชื่อมตั้งแต่ต้นก็ได้ ส่วนถ้าใครที่ไม่อยากให้ redynamize แล้วมันเชื่อมกันคุณก็แค่กดเปิดตัวความว่ากรุ๊ปตรงนี้ไว้นะครับ เวลาที่เรา redynamize เนี่ยโอเคลูกบอลมันก็จะ redynamize ไป แต่ว่าไม่ได้เชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันลูกสีส้มกับลูกสีม่วงเนี่ยก็ยังเป็นคนละชิ้นแบบนี้อยู่คุณก็สามารถ smooth เพื่อทำการ blocking ได้ dynamize คุณก็ใส่ความละเอียดไปได้สมมติผมจะทำขาต่อผมก็ Ctrl อย่างนี้มา ปึ๊บบริเวณขาแบบนี้นะครับ ก็คือเราจิ้มที่ตรงไหนบริเวณนั้นจะเป็นจุดกำเนิดของเขานะครับ แล้วก็ มันก็จะอยู่บริเวณนี้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถปรับก่อนได้โดยใช้ move ธรรมดาก็ได้ครับ แล้วก็ ปรับก่อนได้นะครับ ปรับความละเอียดอะไรอย่างนี้ก่อนได้ หรือถ้าสมมุติเราเคลียร์ masking คือ control ลากครอบที่ว่างและ อีกทีนึงแบบนี้เราติ๊กกรุ๊ปไว้เนี่ยมันจะไม่รวมกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ smooth ได้ แล้วก็สามารถใช้brush move topo ในการเลื่อนแต่ละลูกได้แบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันที่เรา blocking ได้ง่ายขึ้นนะครับ แบบนี้เลยคุณก็สามารถดัดให้มันเข้ากับ ตัว shape ด้านหลังของเราถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้มันเชื่อมกันเลย สมมติว่าผมอยากได้ขาหลังเนี่ยมันเชื่อมกันเลยที่ผมไม่ต้อง redynamize ให้เชื่อมเนี่ยเรากดอย่างนี้ครับ Control ระบายมา ปุ๊บแล้วไม่ต้องปล่อย Control นะครับ กด Control ค้างไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้ว วาดต่อได้เลยครับ แล้วทีนี้อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ ให้กด Control แล้วก็กด Shift ไปด้วยแล้วปล่อยปุ๊บมันก็จะเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันทันทีแบบนี้นะครับแต่ปกติเนี่ยผมจะชอบแยกชิ้นมากกว่าผมก็จะ ทำแบบนี้ไปเลยก็คือไม่ต้องไปกด Shift นะครับ สำคัญเลยนะต้องกดค้างไว้นะครับ แล้วก็ redynamize ก็จะได้เป็นโมเดลอะไรลักษณะนี้เหมือนเดิม นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นใครที่เรียน blocking มาแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกโหวิธีนี้มันง่ายมากเลยนะในการที่เราจะทำงานต่อเนี่ยนะครับให้ดูใหม่นะครับ กด Ctrl มาปุ๊บไม่ต้องปล่อย Ctrl นะครับ แต่ปล่อยเมาส์แล้วก็กด Ctrl ลากครอบต่อ ไม่ต้องปล่อย Ctrl เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มกด Shift เข้าไปแล้วค่อยปล่อยเมาส์แบบนี้นะครับCtrl ผมจะไม่ปล่อยเลยนะแบบนี้นะครับ แล้วผมก็กด Shift เข้าไปแล้วปล่อยเมาส์แค่นี้ครับ แล้วก็ดัดได้แต่ถ้าเป็นขาพวกนี้จริงๆ ก็ควรจะ แยกชิ้นมันนั่นแหละนะครับ จะได้ปรับง่ายตรงนี้เหมือนกันครับ กด Ctrl ระบายมา ปึ๊บ อยากได้อะไรตรงนี้เพิ่ม ปึ๊บนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ หาตำแหน่งให้ดู อันนี้ก็คือถ้าซ้อมบ่อยๆเนี่ยคุณก็จะปรับควบคุม shape มันได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี้ย move topo ปรับก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อย redynamize redynamize ตอนนี้เราติ๊กกรุ๊ปไว้เนี่ยมันก็จะง่ายตรงที่ ของที่สีเดียวกันก็จะเชื่อมกัน ส่วนอะไรที่เป็นคนละสี มันก็จะไม่ถูกเชื่อมกันนะครับ นี่ครับปึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมอยากให้เชื่อมผมก็ Control ค้างไว้นะตั้งแต่ตอนวาดเลยนะครับ ต้องตั้งสติดีๆนะครับแล้วก็กดเชื่อมมันอย่างนี้นะครับทีนี้ตรงกลางมันไม่เชื่อมกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาจุดตรงกลางหน่อยปึ๊บแล้วก็วาด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าดึงมาผสมกันหน่อย หรือจะใช้ brush Inflate ช่วยก็ได้ครับ ใช้ brush Inflate แล้วก็บวมมันให้มันติดกันอย่างนี้ นะครับ ทีหลังก็ได้แล้วก็ Redynamate ก็จะได้เป็นเส้นต่ำๆแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถมาดัด มันได้อีกรอบอยู่แล้วนะครับ ก็แค่เราได้ blocking ได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะแบบว่า ทำให้เส้นเรียบร้อยเลยได้ไหมหลังจากเรา blocking พวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยเรา dynamate คร่าวๆเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอยากจะ blocking แบบให้เส้นมันดูดีขึ้น คุณก็แค่กด ZRemesher ครับZRemesher เนี่ยใช้ target น้อยๆเลย 0.1 ยังได้เลย กด ZRemesher ไปครับ แค่นี้ครับ คุณก็ได้เส้นเรียบร้อยกด Auto Group ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหมเส้นเรียบร้อยได้ง่ายเลย เป็น blocking ที่โคตรง่ายเลยนะครับ ใครที่เรียน blocking ไปกับผมเนี่ย คุณจะรู้สึกโห คุณต้องเปลี่ยนมาเป็นวิธีการนี้แล้วแหละนะครับ กด D ก็คือการกด Dynamic เหมือนกด 3 ในมายากด Always Yes ครับ คุณจะได้แบบของแบบ smooth อย่างนี้ก็สามารถปรับ ได้ง่ายขึ้นโดยที่เส้น wireframe คุณก็จะเรียบร้อยเหมือนเดิมด้วยนะครับ อันนี้ก็ไปลองเล่นกันดูสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ากระบวนการ blocking เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อยากจะใส่ detail คุณก็แค่ Dynamate มันรวมกัน แล้วก็ปั้นต่อได้นะครับนั้นผมย้อนกลับมาก่อนแล้วกันนะครับ ให้เป็นตัว Dynamate เหมือนเดิม สมมุติตอนนี้เราต้องการจะเชื่อมมันแล้ว ผมก็ ติ๊กกรุ๊ปออกนะครับ แล้วก็ Redynamate เหมือนเดิมแบบนี้ มันก็เชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราก็สามารถ ปั้นต่อได้ แค่นี้เองนะครับหรือถ้าอยากจะ Dynamate เยอะๆหน่อยก็ Resolution เพิ่มขึ้นไปเลยครับ เป็นสัก 256 อะไรอย่างนี้ อันนี้แล้วแต่ของแต่ละตัวคนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีความละเอียด ตัวโมเดลอะไรไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นเลข resolution ไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับ เอาใส่น้อยหน่อยดีกว่า 128 ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วผมก็สามารถใช้ brush Clay Build Up ปรับพวก Focal Shift ปรับ Intensity ต่ำๆหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้การ draw size เล็กลง แล้วก็สามารถมาขีด สานกล้ามเนื้อต่อได้ครับ อะไรแบบนี้นะครับ คุณก็มาสานกล้ามเนื้อต่อได้เลย อันนี้ก็คือการปั้นทั่วไปนะ คุณก็สามารถปั้น ต่อจากตรงเนี้ย ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็สานอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับไอเดียการใช้ Mesh ตัวนี้ก็ถือว่าง่ายนะ ผมรู้สึกว่าง่ายแล้วผมน่าจะใช้เป็นเครื่องมือหลักๆ ในการทำงานต่อของผมจากหลังจากนี้เลยแหละนะครับ เดี๋ยวในกลุ่มเราค่อยมาสอนใช้วิธีแบบนี้กันจริงจังอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เอาเป็นไอเดียคร่าวๆว่าเฮ้ยเราสามารถทำด้วยวิธีนี้ได้นะข้อจำกัดไม่ได้เยอะนะครับ ข้อจำกัดคุณสามารถพลิกแพลงเป็นลูกบอลอะไรของคุณเลยก็ได้ครับ หรือพลิกแพลงเป็น กล้ามเนื้อคมๆ กล้ามเนื้อ anatomy อะไรอย่างนี้ยังได้เลยนะครับ ถ้าในกลุ่มเนี่ยเราจะเห็นว่าเรื่องนี้นะครับ มันเข้าทางผมมากเลยเพราะผมใช้วิธีนี้ในการสอนตั้งแต่แบบว่า ตัวน่ารักไปจนถึงตัวที่เป็น anatomy realistic เลยนะครับ แม้กระทั่งจอมมันบูเนี่ยที่กล้ามคมหรือแนวดราก้อนบอลเราก็ใช้การ blocking ทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีนี้มันก็เลยเข้าทางมากๆนะครับ ไปลองปรับใช้กันดูครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ที่ผมจะ ให้ลองดูสำหรับเวอร์ชันใหม่ ต่อมานะครับที่ผมบอกว่าเฮ้ยผมจะเพิ่มเติมเรื่องของ Mesh อีกอันนึงก็คือที่มันว้าวมากๆเลยอันอื่นเนี่ยผมยังรู้สึกเฉยๆนะครับอันนี้นะครับชื่อว่า Mesh Projection กด Ctrl ค้างไว้เหมือนกันแล้วก็กดเป็น Mesh Projection มาอันนี้สามารถกด Ctrl นะครับแล้วก็ปกติมันอยู่ที่ Lasso แบบนี้นะครับเราก็สามารถวาดเป็นกรอบแบบนี้ขึ้นมาได้เลยเห็นไหมครับแบบนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เคยเรียน IMM กับผมเนี่ยเราเอาคำว่า split unmarking point ออกมาตรงนี้แล้วเราวาดมา1ชิ้นเรากด split เลยปุ๊บ เกาะของเรา ก็จะถูกแยกชิ้นออกมาเป็นเกาะอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยมาทำงานกับมันต่อได้นะครับความหนาต่างๆสามารถปรับจูนได้โดยที่ไปที่เมนู brush ครับแล้วก็ดูตรงคำว่า mask mesh นะครับ modify แบบนี้นะครับเรากด Ctrl ค้างไว้มันถึงจะเพิ่มตัวเลขมันถึงจะสามารถปรับตัวเลขได้นะครับกด Ctrl ค้างไว้แบบนี้นะครับ smooth อะไรพวกต่างๆเนี่ย bevel ปรับได้นะครับมันก็จะมีผลกับเรื่องของ ขอบนะครับ bevel ก็คือขอบเหลี่ยมขอบมนแบบนี้นะครับถ้า bevel เยอะ ก็จะเฉียงแบบนี้นะครับถ้า bevel น้อย ก็จะไม่ค่อยเฉียงแบบนี้นะครับสามารถวาดแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ resolution เรื่องความ smooth อะไรต่างๆสามารถปรับจูนได้ครับ เส้นก็อาจจะเป็นเส้นที่คร่าวๆนะครับไม่ได้ถือว่าเยอะหรือน้อยมากแต่ว่าก็เรียงตัวขอบได้ดีเลยนะครับแต่ถ้าใครที่เรียนการทำชุดเกราะแบบที่ผมใช้งานเนี่ยเราสังเกตว่าเวลาทำงานจริงเราควรจะทำให้มันบางๆแล้วเราก็ปรับให้เสร็จก่อนแล้วก็จัดการเส้น wireframe ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมา extrude กันนะครับแบบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าสายแอนิเมชันควรทำอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นสายปั้นทั่วไปเราไม่ได้แบบเอางานไปใช้ขยับอะไรเนี่ยเราใช้งานแบบนี้มันก็โอเคนะครับก็คือสร้างชุดเกราะมาแบบง่ายๆเลยผสมกันได้ง่ายๆเลยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะวาดได้อย่างเดียวนะครับเราสามารถกด Ctrl ค้างไว้เหมือนเมื่อกี้เลย แล้วกด Ctrl บวก Alternate ครับ เราจะทำรูมันได้ด้วยแบบนี้นะครับก็สะดวกขึ้นนะครับแต่ต้องกดค้างต้องวางแผนดีๆสมมติผมเปลี่ยนเพิ่มเติมครับกด Ctrl ค้างไว้เปลี่ยน stroke lasso เนี่ยเป็นแบบ curve บ้างผมสามารถทำอย่างนี้ได้อย่างนี้นะแล้วก็กด Alternate 2 ทีเลื่อนไป Alternate 2 ทีเลื่อนไปแบบนี้ Alternate 2 ทีตึ๊กๆอย่างนี้แล้วก็ปล่อยครับเราได้เกาะที่คมขึ้นทีนี้ทำไมมันถึงไม่เหลี่ยมล่ะเพราะว่านี่ไงความ smooth เราเยอะนะครับมันผมไม่อยากให้มัน smooth เยอะผมก็ ปิด smooth ไปก่อน Alternate 2 ทีคือการทำให้มันเหลี่ยมนะครับถ้าเราไม่กด Alternate มันจะโค้งนะครับแบบนี้นี่ครับก็จะแบบนี้มากขึ้นเราจะสร้างความหนาเนี่ยนะครับให้เราปรับตรง intensity นะก็คือกด Ctrl ค้างไว้แล้วปรับ intensity จะเป็นความหนาได้ที่วาดก็คือ Ctrl ค้างไว้แล้ววาดมาอย่างนี้แล้วต้องการทำให้เหลี่ยมเนี่ยก็กด Alternate 2 ทีครับแล้วก็ลากต่อ Alternate 2 ทีลากต่อ Alternate 2 ทีลากต่อแบบนี้ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ Ctrl ไม่ปล่อยนะแล้วปล่อยเมาส์ครับ แบบนี้ Ctrl ก็ยังไม่ปล่อยนะตอนนี้จะเห็นว่าในเมนูผมเนี่ยผมกด Ctrl ค้างไว้ตลอดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาวาดอีกอันนึงครับกด Alternate 2 ทีเหมือนเดิม Alternate 2 ทีเหมือนเดิม Alternate 2 ทีเหมือนเดิมทีนี้ก่อนจะปล่อยนะครับให้กด Alternate ค้างไว้พร้อมกับ Ctrl แล้วปล่อยครับก็จะเป็นการคัดแบบนี้เอาใหม่นะครับนี่ครับ ถ้าเราเผลอไปปล่อย control แล้วเวลาวาดขึ้นมาจะเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนดีๆว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรกับชิ้นนี้ให้มันเสร็จเรียบร้อยไม่นั้นเดี๋ยวเราต้องใช้การ boolean ใช้การอะไรมาทีหลังนะครับก็ได้แล้วแต่ถนัดแล้วกัน ก็ไปลองเล่นกันดูครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียในการขึ้นโครงได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถปั้นได้ง่ายขึ้นนะครับเอามาปรับ shape ได้ง่ายขึ้น ส่วนของพวกนี้ถ้าเราต้องการจะแยกชิ้นออกไปเราอาจจะสามารถกด Auto Group เพื่อแบ่งสีมันแล้วก็กด Ctrl Shift คลิกที่ชิ้น หลักของเราชิ้นที่เป็นเกราะมันจะซ่อนไปพอซ่อนเสร็จเราก็กดคำว่า Split Hidden ก็คือ Split ส่วนที่ซ่อนออกไป ปึ๊บแบบนี้ครับเกราะก็จะถูกแยกออกไปแล้วแบบนี้นะครับแล้วก็เคลียร์ masking อะไรให้เรียบร้อยทำงานต่อหรือจะกด Mirror and Weld เพื่อให้2ฝั่งเป็นสีเดียวกันหรือขนานกันอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ไปลองปรับใช้กันดู ส่วนเรื่องของการปั้นเนี่ยนะครับมันก็เหมือนเดิมอะครับยังไงเราก็ควรจะฝึก Anatomy ZBrush เนี่ยยังไงหนีไม่พ้นเรื่อง Anatomy อยู่แล้ว ถ้าคุณแม่น Anatomy ยังไงก็ ปั้นพวกนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับคุณจะดึงออกมาจากลูกบอลลูกเดียวดึงออกมาแล้วปั้นให้สวยก็ได้นะครับแต่ถ้าใครใช้เทคนิคเพิ่มเติมมันก็จะทำให้เราได้ shape ที่ไวขึ้นง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็ไปลองปรับใช้กันดูครับ